เฮามาเบิงฝ่ายผลิตจ้ะ ฝ่ายผลิตภัณฑ์ ฝ่ายผลิตภัณฑ์ผักไห่หวาน ตอนนี้เฮาเริ่ม ขุด ขุดพันธุ์ผักไห่หวานมาถึงแปลงสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ มาถึงแปลงสุดท้ายแล้ว หัวผักไห่น่าจะมีทรง แค่เดือนนี้ก็หมดแล้วเด้อจ้ะ ต่อไปก็ จะล่อต้นช่ำ ต้นช่ำที่จะเกิด มีบ่ยาย ปานขุดอีกระปูเลิกลาย อ่า อ่า ถ้าหากว่าเห็นหัวน่ะอย่าอย่าสับหากมันเด้อเอาหากกันไว้หลาย มันจะได้เกิดไวๆ นี่ละจ้ะ
<laughs> จำนี่
ได้น้อยหน่อย
อืมอืม ตัว
ต้นพันธุ์น่ะ เอ่อ หัวพันธุ์น่ะ น่าจะส่งได้แค่เดือนนี้ได้อจ้ะ ต่อไปก็คือจะเป็น ตรงแบบ ต้นช่ำถุง ต้นชำถุงพร้อมปลูกเดือนหน้า นี่แหละจ้ะทีมขุดของเฮา ว้าได้หัวใหญ่แท้
มีบักหลายเลย
จ้ะ เก่งเก่งเก่ง เดือนนี้น่าจะขุดหมดละค่ะ ขุดหมดยกแปลง ต่อไปก็จะส่งเป็นแบบต้นพันธุ์ ตลอดฤดูฝนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใด อยากได้ก็จังจับจองเขามา สำหรับผู้ใดที่จองไว้ก่อนเฮาก็ส่งไปตามลำดับเด้อจ้ะ ผักไห่หน้าฝน โอ้ยบ่แม่นเว้าผิด ผักไห่หน้าหนาว จะงอกซ่างอกซ่ากว่าผักไห่ หน้าฝน เพราะว่ามันบ่แม่นฤดูกาลของเขาแหมจ้ะ หน้าฝนนี่จะงอกได้ไว เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งเอ่อ หม่องที่เพิ่นช่ำถุงเด้อจ้ะ อันนี้คือผู้เพิ่นกรอกถุงจ้ะ กรอกถุงเตรียมชำ ของเฮาจะใส่ถุงใหญ่เด้อจ้ะ ปีนี้ใส่ถุงชำขนาดสามคูณเจ็ด ปีที่แล้วใส่ถุงเล็กกว่านี้ค่ะ ใส่ถุงเล็กกว่านี้ ใส่ถุงน้อยกว่านี้ แล้วรู้สึกว่าต้นพันธุ์เก็บไว้บ่ได้ดน มัน มันแคะแกนไหมคะ ดูแลก็ลำบาก เฮาก็เลยเปลี่ยนใส่เป็นถุงใหญ่ขึ้น ถ้าราคาค่าส่งก็แพงขึ้น แต่ว่าความปลอดภัยของต้นน่ะ คือปลูกติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจ้ะ ทุกต้นมีหัวเลี้ยงไป อันนี้เว้าถึงหน้าต้นฤดูฝนเด้อจ้ะ จะมีหัวติดไปนำทุกต้น นี่คือผักที่เกิดแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่แหละจ้ะ ผักไห่หน้าหนาว